เกมต่อมาครับ
เฮ้ย
นี่คือแพ็ค
อุ้ยอันนี้
วิมานหนาม
หมวกสีชมพูของพี่เจฟปะเนี่ย
เนาะ ซึ่งในนี้ค่ะก็จะมีทั้งหมวกทั้งโฉนดที่ดินแล้วก็พัดแล้วก็โปสการ์ดเนาะซึ่ง
อ่าฮะ
กลายเป็นแพ็คที่หายากไปละเพราะว่า
หายากมาก
มันไม่มีขายอยู่แล้วตั้งแต่แรกด้วยนะคะ
ใช่ครับ วิธีการเล่นง่ายมากเลยฮะเราจะมีทั้งหมดเนี่ย3แพ็คนะฮะซึ่ง2คนเนี่ยเดี๋ยวจะได้เงินทีละคนวิธีการก็คือแพ็คทุกอย่างใส่ไปในถุงนี้ครับให้ครบ3ชุดหลังจากนั้นเนี่ยต้องจับฉลากตรงนี้จะเป็นเลขที่นั่งของแฟนๆทุกคนที่นี่3หมายเลขนะครับถ้าเกิดได้เลขที่นั่งตรงไหนเนี่ย เราจะต้องเอาเนี่ยไปส่งให้กับเขาถึงมือ
โอ
แล้วก็แฟน้ก็จะได้เซตนี้กลับบ้านไปเลย
ไม่มีการควบม้าไปหาเขาเนาะ
ไม่ควบไม่ควบ
ไม่ต้องกลัว อันนี้เราออกจากสวนมาอยู่ที่ SF World ละ
ใช่ อ่ะฮะอ่ะเราทวนที่นั่งนิดนึง
โฟร์ทลูกเอ้ย
อะไรนะ
เนี่ยพี่เสกเคยสอนไว้ว่า เวลาฉีดยาให้ฉีดเหนือลม ไม่งั้นน่ะ ยามันจะพ่นเข้าหน้าใช่ไหม
อ่ะฮะ
แล้วทีเนี้ยเราจะแสบตา
อันนี้เป็นตัวละครไหนนะตัวละครไหนนะ
เออ
อะไรครับ
ทองคำ
ทองคำ
ทองคำครับ
ใช่
อยากสอนวิธีการควบม้าก่อนเลยตอนนี้
เฮ้ยแต่เขาจำแม่นมากเลยนะคือ
เออ
ครับเป็นไงล่ะ
ครั้งแรกเราหมดเขาแบบว่าได้เยอะขนาดนี้
ฉีดยาต้องฉีดเหนือลมนะครับ
อ่ะฮะ
ใช่ไหมจากอะไรนะจิ
จริงนะ
นะจินะ จินะ
นี่อ้าวคุณ มันก็ได้อยู่นะ
อันนี้ไม่ใช่จินะอันนี้หนูน้อยหมวกแดง
ไม่ใช่
แล้วเป็นคู่แรกที่ใส่หมวกด้วย
ตายตายตาย
จริง
อ้าวเขาไม่ใส่หมวกกันเลย
เขาไม่ใส่กัน
ไม่ต้องใส่
ถ้ามันใส่แล้วมันออกมาได้วะ
แล้วไปหยิบกันเองอยู่สองคน
คิดว่าให้ใส่
อ่ะเดี๋ยวทวนเลขที่นั่งให้นิดนึง
อันนี้คือเขาขายจริงๆป่ะครับ
อันนี้คือเราเหมือนเราทำเพื่อโปรโมทภาพยนตร์ก็แบบคือไม่ได้มีขายค่ะใช่แต่ก็เลยถือว่าเราให้แฟนๆรอบนี้
อ่าฮะ ใช่
อ๋
ไปด้วย
ซึ่งเราต้องวิ่งไปให้แฟนๆ
อโชคอ๋อนี่คือแจกเหรอครับ
ใช่
โอ้ยโชคดีมากนะเนี่ย Limited Edition เลย
เออ
อะไรลิมีอะไรนะ
Edition นะ
อ่ะ
โอเค เจมีไนน์หรือโฟร์ทจะเริ่มก่อนดีครับ
ไปโฟนก่อนเลยเพื่อน
อ้าว
โอเค
โอเค
อ่าฮะ
เดี๋
ยัง
อ้าว
แพ็คก่อนแพ็คก่อน
ยวตอนไปส่งอ่ะเดี๋ยวพี่มิ้นขออนุญาตช่วยเลยกันเนาะเดี๋ยวเราอาจจะช่วยส่งเพื่อความรวดเร็วนิดนึงนะคะ
นี่นะครับในถุงนี้นะครับจะได้แพ็คของก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่จะได้เป็นนี่โปสการ์ดนะครับวิมานหนาม
ครับ อ่ะอย่าเพิ่งใส่นะครับอย่าเพิ่งใส่นะครับ
อ๋ออย่าเพิ่งใส่นะครับ
โอเค
จริงๆเราไม่มีการจับเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราแบบชิวๆได้เลยพี่โฟร์ทลุยได้โหลด
โอเค อ่ะ โฟร์ทก่อนเลยครับ 1 2 3เริ่มได้เลยฮะ
เหมือนหนึ่งแพ็คทีละอันเลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับทีละอันเลยครับ
ใช่ค่ะ มา
ไม่ต้องโอ้โหที่อย่างนี้รีบ
เฮ้ยนี่ผมบอกว่าเขาแพ็ค นู่นเนี่ยบ่อยใช่ไหม
โอ้โห
ใช่หมวก
สงสารคนได้
เอ้ยใส่หมวกให้ด้วยลูก
ด้วยหมวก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 ด้วย
หรือว่าหมวกจะใส่ไม่หมวก
แป๊บนึงนะตอนนี้ผมสงสารคนได้โฉนดที่ดินยับหมดแล้วตอนนี้
ไปครับไปครับ อ่ะ หมวกด้วยหมวกด้วยหมวกด้วยนี่ครับ
หมวกนี่หมวกพิเศษนี่หมวกทองคำเลยนะ โอ้
ใครจะได้ไปอะเธอ
แล้วเมื่อกี้เจมีไนน์ใส่อันนี้ไปแล้วด้วย
อ่ะ
เออ เออ
อ่ะ
ยังไงอีก
ถ้าพับแต่ละอันไม่เหมือนกันเลย อ้าวโอเคครับหลังจากนั้นโฟร์ทครับจับ
อ่า
อ่ะ
ฉลากเลขเลยครับ อะไรครับ 3หมายเลขครับ3หมายเลขครับ
เอ๊ อุ๊ยแต่เขาก็แพ็คของเร็วนะเจมีไนน์มาพี่มินช่วย
โอเคครับแล้วต่อครับต่อครับต่อครับมาครับมาครับมาฮะมาฮะ
ทำไมเขารีบกว่าที่เราเล่น challenge อีกอะโอ้ แล้วก็ดันขึ้นข้างบนด้วยนะเรา
โอเคและเลขที่ออกที่ต้องไปส่งนะครับไปเลยครับมี
มา
ที่28ครับ
ไปครับไปส่งครับไปครับ
เอามาพี่มินช่วยหรือปะ
ครับอยู่นะครับอยู่ครับ
ไปนะ
อ่ะ
เดี๋ยวแค่บอกให้เดี๋ยวแค่บอกให้
อยู่ไหนนะ T28 T28
ที่อยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่นโฟร์
พี่โฟด้านนี้ลูกด้านนี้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 
ที่28ชูมือนะอ๋อตอนนั้นใช่ไหมโอเค
อ่ะ 28ค่ะโอเค
โอเค
คุณส่งครับแล้วคุณมาต่อนี้เลยพี่มิ้นถือมาให้หมดละ
ต่อไปเลขอะไรครับเลขอะไรครับ
ต่อไปนะครับต่อไปนะครับเลขอะไรครับ
J30 ค่ะ
J30 โอ้โหอยู่มุมนั้นหมดเลยอะ
J30
J30 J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 
สวน ทุเรียนของเรามัน ช่างกว้างขวางยิ่งนัก
J ค่ะ
J30 ครับ
เฮ้ยรีบเพื่อนจับเวลาอยู่จับเวลาอยู่เพื่อนเร็ว
อ่ะแล้ว
โอ้
เออเออ
มานี่ ไรเดอร์มานี่ไรเดอร์ผิดทางลูก
อะไรต่อ
ต่อไปคือ D16 ค่ะ
D เหรอ
D dog 16ยกมือค่ะ
นั่นพอเลย
D16 D16 เร็ว
D16 ครับ
โอเค คนที่ชูมือลูก
เย้
ส่งไปโอเค
ปรบมือ
ของโฟร์ถือว่าเรียบร้อยนะคะ
เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมแบบนี้เพราะฉะนั้น
เอ๊
ไหนใครได้หมวกสีชมพูไปนะเมื่อกี้
พี่โฟร์พี่โฟร์
เธอได้อันที่โฟนเขาดมไปเมื่อกี้เหรอ
ครับผม
ทุกคนหันมองโอ้โห
คนไหนคนไหน โอ้ อะไรฮะ ได้สีส้ม อะไรนะครับ
โอเค
โอเคครับ
ถูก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 สีถูกสีอะไรวะ
อ่ะโฟร์ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับโอ้โห2 นาที
แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้จับเวลาเพราะฉะนั้นเราแบบชิวๆได้เลยครับอ่ะไปต่อเลย
22 วินาที เลขมันสวยนะ 222โอเค
ครับผม
เจมีไนน์เข้าใจวิธีการเล่นแล้วนะครับ
เข้าใจครับผม
เราแพ็คของเองไหมตัวเสื้อที่เราขายเนี่ย
ได้เลยครับได้เลย
แบรนด์เราอะ คล่อง เฮ้ยนี่เขามีการทึบถุงก่อนด้วยนะโฟร์
ไปครับไปครับเริ่มเลยครับ
นี่ นี่
นี่เป็นการแพ็คแบบใจเย็นๆกับหมวกลายสกอตสีแดง
นี่
เฮ้ยมีผ้าพันคอด้วยเหรอครับ
พับลงมาแล้ว อันน่ะจุ๊บไปที
มันคือหมวกแล้วมันเป็น
ไม่มี
อ๋อ
ผ้าเหมือนกัน ใช่
โอเค ถุงที่สองครับ หมวกม่วงครับ
โฉนดโฉนดโฉนด
โฉนดนะฮะพัดทุเรียนแล้วก็โปสเตอร์ครับ นี่ครับ
นี่
นี่เป็นการแพ็คที่เงียบมาก
โอเค สุดท้ายครับ
ใช่ครับ
กำลังคิดอยู่ว่า
คืออะไร
เมื่อกี้ผมรีบไปเพื่ออะไรวะ
ไอเกมนี้เราควรรีบแต่พวกเราไม่รีบกัน
Active Active ไง Active อ่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไร
เดี๋ยวผมรีบแทนให้เดี๋ยวดูร้อนเขาจะได้มีอะไรดู
เย้อ่ะพี่มินช่วยถือไป
โอเค พร้อมส่ง
อุ้ยโอเค
เอาส่งเลยเพื่อน
โอ้ก็ขึ้นบนเหมือนกันลูกไป
โอเค
อุ้ยโอเคงั้นเราขึ้นไปข้างบนก่อนเลยครับเจมีไนน์
โอ้
K19 ค่ะ
K19 ครับ อยู่ไหนครับ K19 ชูมือหน่อย
K19 ครับ
สิบแก้ว
พี่เจมมา
ตรงกลาง
เย้
K19
K ลูก
ไม่เป็นไรนะไม่ได้โดนฟาดทุเรียนเนาะ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ามีทุเรียนอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
อุ้ยแถวกลางพอดีเลยอ่ะ K19 ค่ะ
ไหนครับ นี่ครับผม
โอเคแล้วต่อเลยครับเจมีไนน์ K26 ครับ
K26 โอ้โห นี่ครับผมไหนนะอ๋ออยู่นี่ค่ะ
26ค่ะ
26ถูกแล้วครับ
โอเคแล้วลงไปข้างล่างครับ
อันนี้
W21 ค่ะยกมือค่ะ W21 ค่ะ วิ
อ๋ออยู่ข้างหน้าเลย
อยู่ข้างหน้าเลยโอเค
โอ๊ยได้ฝั่งนี้กันหมดเลยเนาะ โอ้เศร้าเลย
มันเป็นการจับฉลากจริงๆนะ
สวัสดีครับ
โอเค W21 ค่ะยกมือค่ะ
อ๋อ อยู่โอเค
โอเคค่ะคุณไรเดอร์รบกวนส่งค่ะ
โทษนะครับผมโทษนะครับ
ขอส่งถึงที่
ส่งถึงที่
ส่งถึงที่
ขอบคุณครับผม
โอเค
มา
โอเค
อุ้ย
ขอบคุณครับ
คุณ
ว่า
เกมคุณ
คุณไปเกมต่อไปแล้วใช่ไหม
โอเคครับ เดี๋ยวได้ครับ ขอบคุณมากครับ
โอเค เรียบร้อยนะคะถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับแฟนๆนะคะอย่าลืมใส่หมวกแล้วเป็นแฟชั่นไปด้วยกันนะ
ใช่
ครับผม
นี่
โอเคครับ
โอเค
โอเค
อ่ะ